Hello everyone, I am Teacher May. Welcome to English class. วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของ Adverb of frequency นะคะ หรือคำวิเศษณ์บอกความถี่ความบ่อยนั่นเองค่ะ เด็กๆมาดูรูปตรงนี้นะคะ มีทั้งหมด สาม คำด้วยกัน คำแรกก็คือ always หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ sometimes ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสุดท้าย never ก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ always หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าทำถี่ทำบ่อยทำทุกวัน เป็นประจำเขาเรียกว่า always หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ sometimes ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าทำบ้าง ไม่ทำบ้าง ครึ่งครึ่งนะคะ สุดท้าย never ก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่เคยทำสิ่งนั้นเลยค่ะ เด็กๆมาดู สาม คำนี้นะคะ always เด็กๆออกเสียงตามค่ะ always มีเสียง s ตรงท้ายด้วยนะคะ สะกดด้วยตัว A L W A Y S always กี่เปอร์เซ็นต์ลูก ถูกต้องแล้วค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คำที่สองนะคะ sometimes sometimes S O M E T I M E S sometimes กี่เปอร์เซ็นต์ลูก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสุดท้าย never never N E V E R never ก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆมาดูนะคะ ในรูปมีทั้งหมด สาม คนด้วยกันใช่ไหมลูก มีผู้ชาย หนึ่ง คนและผู้หญิง สอง คนด้วยกัน เด็กผู้ชายถามเด็กผู้หญิงว่า How do you go to school? คุณมาโรงเรียนอย่างไร เด็กผู้หญิงผมสีดำคนแรกบอกว่า I always go by car. มาโรงเรียนด้วยรถยนต์ Always แสดงว่ามากี่เปอร์เซ็นต์คะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ามาเป็นประจำเลย แต่เด็กผู้หญิงผมสีเหลืองบอกว่า I never walk to school. เขาไม่เคยเดินมาโรงเรียนเลย never ก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลย แสดงว่าเขาต้องมาด้วยวิธีอื่น ถูกไหมลูก ดังนั้นนะคะ นักเรียน open your workbook on page nine นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปที่หน้าที่ เก้า ค่ะ เปิดมาที่หน้าที่ เก้า แล้วใช่ไหมลูก นักเรียนก็จะมาเจอกับหัวข้อที่ สาม นะคะ look and write นักเรียนดูนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ มีคนอยู่ทั้งหมด ห้า คนด้วยกัน และมีการเดินทางอยู่ทั้งหมด สี่ การเดินทาง นักเรียนสังเกตตามเส้นจะมีคนละสีนะลูก วิธีการทำเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ คนแรกชื่อเบนใช่ไหมคะลูก ชื่อเบนเป็นเส้นสีอะไรเอ่ย เด็กๆดูนะคะ เป็นเส้นสีฟ้าเองเด็กๆมาดูนะคะ เบนเนี่ยโยงมาหาคำว่า always แล้วโยงไปหารูปเท้า แสดงว่าเบนเนี่ยมาโรงเดินมาโรงเรียนนะคะ เป็นยังไงลูก always หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มาทุกวันมาเป็นประจำ ถูกไหมลูก ข้อที่สองนะคะ แอนนา แอนนาเด็กผู้หญิงผมสีชมพูนะคะ เป็นเส้นสีเขียวเนี่ยโยงไปหาคำว่า sometimes sometimes ที่กี่เปอร์เซ็นต์ลูก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โยงไปหายานพาหนะก็คือรถยนต์ แสดงว่าแอนนาเนี่ยมาเดินทางมาด้วยรถยนต์ เป็นยังไงคะ เป็นบางครั้งแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ต่อไปนะคะ เมย์ เมย์คือคนที่สามนะคะ เมย์คนที่สาม เมย์เป็นเส้นสีเหลือง เมย์ never จุดๆๆ แล้วก็เป็นรูปเท้า แสดงว่าเมย์เนี่ย never เลย ไม่เคยเดินเท้า ไม่เคยเดินเท้ามาโรงเรียนเลย ต่อไปคนที่สี่ก็คือ Harry นะคะ Harry คนที่ใส่หมวกสีแดงนะลูก เป็นเส้นสีชมพูนะคะ โยงไปหาคำว่า always และโยงไปหารูปรถบัสนั่นเอง แสดงว่า Harry เนี่ยเดินทางมาด้วยรถบัสเป็นยังไงลูก always เลย ทุกวันมาเป็นประจำเลยนะคะ คนสุดท้ายคือ Betty Betty คือผมสีเหลือง ผู้หญิงผมสีเหลืองนะคะ เป็นเส้นสีแดงเนาะ เป็นเส้นสีแดง โยงไปหาคำว่า sometimes sometimes และโยงไปหาจักรยาน แสดงว่า Betty เนี่ยเดินทางมาด้วยจักรยานเป็นยังไงคะ sometimes มาเป็นบางครั้งเท่านั้นนะคะ แล้วคำตอบจะตอบยังไงล่ะ นักเรียนดูเลย ที่ครูเฉลยให้ข้างบนนี้นะคะ เด็กๆเขียนตามเลยนะลูก และนี่ก็คือเฉลยนะคะสำหรับแบบฝึกหัดเมื่อกี้นะลูก เมื่อกี้อาจจะยังเห็นไม่ค่อยชัดใช่ไหมคะ คุณครูก็เลยพิมพ์มาให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนลอกลงไปได้เลยนะลูก ไงบ้างคะเด็กๆ หวังว่านักเรียนจะมีความสุขกับการเรียนและได้รับความรู้ในวันนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ See you in the next video clip. Goodbye.